สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในหัวข้อ สร้างกราฟิกสวยโปรโมทสินค้าด้วย Canva หรือ Advertising Design with Canva Application นะคะ ภายใต้โครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ depa ซึ่งวันนี้ทุกท่านจะอยู่กับดิฉันนะคะ เมย์ปัญญาพรวิทยาประดิษฐ์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท นิป ครีเอชัน จำกัด เป็นวิทยากรด้านการถ่ายภาพสินค้าและตกแต่งภาพโดยแอปพลิเคชันนะคะ ให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นกราฟิกดีไซน์และเป็นช่างภาพอิสระค่ะ ทุกวันนี้ในโลกปัจจุบันการค้าขายบนออนไลน์มีความสำคัญกับทุกๆท่านเป็นอย่างมากนะคะ ปัจจุบันมีเป็นยุค New Normal มีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาณปัจจุบัน การทำสินค้าเพื่อจะขายบนออนไลน์มีการแข่งขันกันสูง ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะทำสินค้าเพื่อจะขายออกไปได้เนี่ยภาพเป็นอันดับแรกที่ผู้ซื้อจะสะดุดตาในการที่จะตัดสินใจหยุดดู เพราะว่าการแข่งขันในนั้น ห้า วิเท่านั้นที่เขาจะดูภาพเหล่านั้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยวันนี้เป็นที่มาของคอร์สนี้นะคะ ที่เราจะมาสอนให้ทุกท่านสามารถแต่งภาพได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา การขายสินค้าในปัจจุบันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าท่านเนี่ยทำภาพไม่ดี คอนเทนต์ไม่ดีนะคะ ไม่สะดุดตาผู้ซื้ออาจจะยากในการที่จะขายสินค้า เลยเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ หลักสูตรนี้จะเป็นการแนะนำให้ท่านเนี่ยได้ใช้โปรแกรมด้านกราฟิกดีไซน์ยอดนิยมที่ชื่อว่า Canva เพื่อเป็นการออกแบบสื่อโฆษณาออนไลน์ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถทำคอนเทนต์ต่างๆแบบมืออาชีพ เราจะสอนตั้งแต่วิธีการที่ลงทะเบียนเข้าไปนะคะ การออกแบบดีไซน์ทีละสเต็ปบอกวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ เพื่อฝึกออกแบบชิ้นงานนั้นด้วยตัวเองเลยค่ะ โดยหัวข้อวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ มีทั้งหมด ห้า หัวข้อใหญ่ๆด้วยกัน คือ หนึ่ง ทำความรู้จักกับ Canva นะคะ สอง คือ สาม สิ่งที่ท่านควรรู้ก่อนจะลงมือออกแบบ สาม แนะนำแหล่งดาวน์โหลดภาพฟรีนะคะ โดยที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ สี่ เรามาทำความรู้จักเครื่องมือกันภายในค่ะว่าโปรแกรม Canva เนี่ยมีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้าง และสุดท้ายเรามาออกแบบสื่อโฆษณา หรือชิ้นงานนั้นๆด้วยตัวเอง คอร์สนี้เราเรียนไปเพื่อเราจะได้เรียนรู้การออกแบบสื่อโฆษณาด้วยแอปพลิเคชัน Canva นอกจากนั้นคุณยังได้พัฒนาความรู้ด้านการออกแบบโฆษณาแบบมืออาชีพนะคะ และสุดท้ายท่านสามารถนำไปใช้ในการปรับใช้ในการทำธุรกิจของท่านในแบบยุควิถีใหม่นี้ได้ด้วยนะคะ